สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่เกดมาอัปเดตนะคะ โครงการคนละครึ่งนะคะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้นะคะ ก่อนจะไปรับฟังนะคะพี่เกดฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ธนาคารกรุงไทยนะคะ เปิดเผยว่าธนาคารกรุงไทยนะคะ มีความพร้อมอย่างเต็มที่นะคะ ในการรองรับประชาชนจำนวน 10 ล้านคนที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com นะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลานี้เป็นต้นไปนะคะ โดยเมื่อลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์แล้วนะคะ จะมี SMS แจ้งผลการลงทะเบียน จากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนนะคะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์ผ่าน G Wallet นะคะ โดยสามารถรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังใช้จ่ายตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมไปจนถึง 31 ธันวาคม 63 นี้นะคะ ทั้งนี้นะคะร้านค้าและประชาชนนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆ ได้ที่สาขาทั่วประเทศนะคะ ซึ่งพนักงานทุกคนในสาขานะคะมีความพร้อมในการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับร้านค้าและประชาชนนะคะ นอกจากนี้นะคะ ธนาคารก็ยังได้เตรียมสื่อประชาสัมพันธ์ทั้งแบนเนอร์นะคะธงติดหน้าร้านนะคะ ให้กับร้านค้าหรือร้านฮาร์เล่แผงลอยต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการนะคะ เพื่อเป็นจุดสังเกตให้ประชาชน ธนาคารนะคะจะให้บริการกับประชาชนอย่างเต็มที่นะคะ ในการดูแลลูกค้าและประชาชนนะคะ เพื่อให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ก็ติดตามลงทะเบียนกันได้นะคะ วันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะคะ ใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะก็ไปโหลดมาไว้รอได้เลยนะคะ หรือว่าใครมีแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวลงทะเบียนกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ